ครับวันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการจับคู่นะครับ เชื่อมต่อระหว่าง ลำโพง Bluetooth นะครับกับ ทีวี Sharp Android TV นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นลำโพง Bluetooth นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดที่ลำโพงของเรานะครับ ให้เปิดโหมดฟังก์ชัน Pairing ก่อนนะฮะหรือว่าฟังก์ชันจับคู่นะครับ เราสังเกตนะฮะตัวไฟ คำว่า pair จะติดขึ้นมานะฮะมีสัญลักษณ์ Bluetooth นะครับ อันนี้จะเป็น ทุกยี่ห้อนะครับลำโพงให้สังเกตที่ไฟนะครับ ตรงคำว่า pair จะกระพริบนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ทีวีนะฮะไปเลือกไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกไปที่รีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ เลือกเพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ นะฮะจะมีเป็นรุ่นนะครับของตัว ลำโพงนะครับลำโพง Bluetooth ขึ้นมานะฮะนะครับ ให้เรากดเลือก โอเคหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการจับคู่อุปกรณ์นะฮะ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เลือกจับคู่อุปกรณ์ครับ จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เราจะแบ็กกลับไปนะฮะ เพื่อทดสอบ เสียงนะครับ ครับเห็นไหมฮะ เสียงจะมาออกที่ตัวลำโพง Bluetooth ที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ นะครับ สามารถที่จะเพิ่มลดเสียงจาก รีโมทคอนโทรลของทีวีได้เลยนะครับ นะครับ ถ้ามีลำโพงนะครับ ลองเชื่อมต่อดูนะครับ ขอบคุณครับ